มาสรุปกันนะครับว่าแชมเปี้ยนของทั้งสองเวทีครับทั้งทางศึก ONE ลุมพินีรวมไปถึงศึก ONE Championship ครับแล้วก็ทาง RWS นะรวมไปถึงแชมป์ของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินเนี่ยมีใครหรือว่าอะไรอย่างไรบ้างครับ สวัสดีแฟนมวยในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปมาพูดคุยกันในช่วงนี้นะฮะก็ต้องบอกนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับอย่างที่เราเรียนไปว่าเป็นปีที่โอ้โหมีการเคลื่อนไหวในวงการ muaythai เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็จะนำความเข้มข้นตลอดปีทั้งหมดนะครับมารวบรวมให้กับแฟนมวยไว้ในคลิปนี้ครับมาสรุปกันนะครับว่าแชมเปี้ยนของทั้งสองเวทีครับทั้งทางศึก ONE ลุมพินีรวมไปถึงศึก ONE Championship ครับแล้วก็ทาง RWS นะรวมไปถึงแชมป์ของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินเนี่ยมีใครหรือว่าอะไรอย่างไรบ้างครับไปเริ่มต้นกันที่ในรายการของ ONE Championship ก่อนเลยครับเรียกได้ว่าเป็นรายการที่แฟนมวยเนี่ยก็เฝ้าจับตาดูครับในส่วนของแชมป์ Strawweight เอ็ม เอ็ม เอ ครับก็ยังเป็นนักชกจากสหรัฐอเมริกานั่นก็คือจาเรตบุ๊กนะครับซึ่งก็ได้แชมป์มาจากโจชัวฟาซิโอนักชกจากฟิลิปปินส์คนนี้นี่ก็ถือว่าฟอร์มกำลังจัดจ้านอยู่พอสมควรนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าในปีต่อไปครับก็จะได้ป้องกันตำแหน่งของ เอ็ม เอ็ม เอ เมื่อไหร่ครับขณะที่ข้ามมาในรุ่นฟลายเวท เอ็ม เอ็ม เอ นะครับหลายคนอาจจะลืมชื่อ Mighty Mouse ไปหรือเปล่าแต่ว่าปีนี้เนี่ยเขาก็ยังได้ป้องกันตำแหน่งได้ชกเคลื่อนไหวในศึก ONE Championship อยู่นะครับ Mighty Mouse หรือว่าดิมิเทสจอห์นสันครับเรียกว่าเป็นนักมวยระดับตำนานของ ยู เอฟ ซี แล้วก็มาคว้าแชมป์นะครับที่ในรายการ ONE Championship นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือป้องกันตำแหน่งต่อยกับอันเดโนโมราเอสแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับเดี๋ยวดูว่าปี หกเจ็ดนะทางด้านดิมิเทสจอห์นสันครับจะเจอกับนักชกที่อันตรายขนาดไหนหรือว่าจะมีเขาเรียกว่า fight special rule ต่างๆเนี่ยให้แฟนมวยได้ติดตามกันหรือเปล่าข้ามมาที่รุ่นฟลายเวทของคิกบ็อกซิ่งครับแชมป์โลกก็ไม่ใช่ใครนะครับนั่นก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับหลังจากที่ได้แชมป์มาจากดานิเอลปุเอตานะครับตอนนั้นก็คือเป็นการชิงแชมป์ว่างกันเนื่องจากอิเลียสเอนาฮาชินะครับไม่สามารถทำน้ำหนักได้ทำให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็ชิงแชมป์ว่างครับก็ได้แชมป์มาหลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่ามีฟอร์มที่ร้อนแรงพอสมควรเลยนะครับก็ต่อยพัฒนาการการชกนะมีในเรื่องของการต่อยให้หลากหลายมากขึ้นมีความเป็นคิกบ็อกซิ่งมากขึ้นแต่ว่าไฟต์หลังครับก็มีการปรับไปต่อย muaythai นะไปเจอกับรถถังก็สามารถเอาชนะรถถังได้นะครับแต่เพราะว่าวันนั้นเนี่ยซุปเปอร์เล็กไม่สามารถจะทำน้ำหนักได้นะเท่ากับว่าแชมป์เนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับนะก็คือแชมป์คิกบ็อกซิ่งของซุปเปอร์เล็กก็ยังครองอยู่แล้วก็ต้นปีนี้นะฮะต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยก็เห็นว่าทางซุปเปอร์เล็กก็มีรายการแล้วด้วยนะก็เดี๋ยวรอติดตามกันขณะที่ในรุ่นฟลายเวท muaythai ครับแม้ว่าจะพ่ายแพ้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าไปแต่ว่ารถถังจิตเมืองนนท์ครับก็ยังคงเป็นแชมเปี้ยนยืนยงคงกระพันในรุ่นนี้ตำแหน่งนี้อยู่นะครับหลังจากที่ได้แชมป์มาตั้งแต่โหนานมากนะครับในการเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับหลังจากนั้นนะฮะรถถังก็ป้องกันตำแหน่งแชมป์มายาวนานมากๆครับจนกระทั่งมีการเปลี่ยนกติกาไปชกเป็นในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม เอ นะฮะกติกาของสลับกันนะเป็น Special Rule เนี่ยแม้ว่าจะแพ้แต่ว่าก็ไม่ได้มีเข็มขัดในเป็นเดิมพันนะครับโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยที่แพ้กับซุปเปอร์เล็กนะครับแชมป์ก็ยังอยู่ที่คนเดิมนะเพราะว่าผู้ท้าชิงเนี่ยไม่สามารถที่จะทำน้ำหนักได้นะครับแล้วก็เป็นการต่อยนอกรอบนะไม่ได้ชิงแชมป์กันนะแชมป์ก็ยังเป็นของอาทางด้านรถถังอยู่รถถังนะมีโปรแกรมสำคัญนะครับในการไปเยือนแดนประดิบนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นการชกนอกรอบมากกว่านะก็เป็นคิกบ็อกซิ่งในรูปแบบห้ายกนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีผลเกี่ยวกับการป้องกันแชมป์หรือว่าชิงแชมป์อะไรแต่อย่างไรขณะที่รุ่นแบนตัมเวทครับขยับขึ้นไปครับ เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยก็เป็นฟาบิซิโอ อันดราเดนะครับแม้ว่าเขาจะเพิ่งแพ้ให้กับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ไปแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับไปชกในกติกาของคิกบ็อกซิ่งไปชิงแชมป์ว่างกันนะครับเพราะว่าเพชรธนงนะก็ถูกปลดไปไม่ได้มีผลอะไรนะครับเขาก็ยังเป็นแชมป์แบนตัมเวทของ เอ็ม เอ็ม เอ ใน ONE Championship อยู่ขณะที่อีกสองกติกานะครับนั่นก็คือในการชกในแบบคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ในการชกในรูปแบบของ muaythai นะครับแชมป์ก็คือคนเดียวเลยครับแชมป์สองกติกานะนั่นคือโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับแฮกเกอร์ตี้ก็ได้แชมป์ของ muaythai นะมาจากน้องโอนะครับก็ต่อยน้องโอน็อกไปขณะที่ได้แชมป์ของคิกบ็อกซิ่งเนี่ยก็ชนะน็อกฟาบิโซอันดราเดมาเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าแหมเป็นสุดยอดนักชกชาวอังกฤษอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้เดี๋ยวดูนะครับในปีต่อไปครับน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัมเนี่ยหรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์เนี่ยก็มีนักมวยดาวดังมากมายครับอาจจะได้เปิดศึกแห่งสหราชอาณาจักรครับกับทางด้านนิโคคารินโยก็เป็นได้นะครับแต่ว่าจะเป็นกติกา muaythai หรือว่ากติกาคิกบ็อกซิ่งอันนี้ก็แล้วแต่บอสชาตรีนะครับจะจัดให้ขณะที่อีกหนึ่งรุ่นนะครับข้ามไปดูในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับก็เป็นเฟเธอร์เวท เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยแชมป์เป็นของถังไข่นะครับนักชกจากแดนมังกรก็เราจะได้ยินชื่อบ่อยๆนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งนักชกที่ฝีมือยอดเยี่ยมนะครับนะสำหรับถังไข่ขณะที่ในรูปแบบของคิกบ็อกซิ่งครับแชมป์ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือชิงกิสอาราซอฟนะครับนักชกจากอาเซอร์ไบจานก็ได้แชมป์มาจากซุปเปอร์บอลสิงห์มาวินนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวหนาหูขึ้นมาเหมือนกันนะว่าไฟล่าสุดเนี่ยแม้ว่าซุปเปอร์บอลจะพลาดท่ากับตะวันฉายจริงๆเนี่ยถ้าซุปเปอร์บอลสามารถล้มตะวันฉายได้เนี่ยเป้าหมายต่อไปของเขาก็คือการมาล้มทางด้านชิงกีสนะฮะก็คว้าแชมป์สองสถาบันอะไรก็ว่าไปแต่ว่าแหมด่านแรกเนี่ยซุปเปอร์บอลก็เสร็จทางด้านตะวันฉายไปแล้วนะก็อาจจะมีการแก้มือกันก็ได้นะคู่นี้ระหว่างชิงกีสกับทางด้านซุปเปอร์บอลเนี่ยเห็นว่าอาจจะเป็นการต่อยนอกรอบแทนอะไรประมาณนี้นะครับขณะที่ในรูปแบบ muaythai รุ่นเฟเธอร์เวทครับแชมป์ก็คือซ้ายดารานะตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยยิมเมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็สามารถที่จะป้องกันแชมป์ได้อย่างสวยงามด้วยการเตะนะครับเอาชนะทางด้านซุปเปอร์บอลสิงห์มาวินไปได้นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีข่าวว่าทาง ตะวันฉายเนี่ยอยากจะลองไปต่อยคิกบ็อกซิ่งเพราะว่ามีไฟท์ที่เขาเปลี่ยนไปต่อยคิกบ็อกซิ่งบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะแน่นอนครับการเข้าขึ้นไปเจอกับชิงกีสอาราซอฟเนี่ยเป็นแชมป์ muaythai ข้ามไปสู่การชกแบบคิกบ็อกซิ่งชิงกับชิงกีสอาราซอฟเนี่ยเชื่อได้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีหน้าเนี่ยครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นคู่ที่หยุดโลกอีกหนึ่งคู่ถ้าได้เจอกันนะครับตะวันฉายกับชิงกีสอาราซอฟขณะที่ในส่วนของรุ่นใหญ่นะครับแน่นอนลิเกนเออร์เซลนะในรุ่นรุ่นใหญ่เลยรุ่นไลท์เวทเนี่ยเขาก็ยังเป็นแชมป์ยืนยงคงกระพันอยู่เป็นแชมป์ทั้งคิกบ็อกซิ่งนะเป็นแชมป์ทั้ง muaythai เลยก็ว่าได้นะถือว่าแข็งแกร่งจริงแล้วก็ในรุ่นเฮฟวีเวทนะครับนั่นคือโรมันกิเกรียโอ้คนนี้นี่มันโหดจริงๆนะครับก็คว้าแชมป์สองกติกาเหมือนกันครับทั้งแชมป์ muaythai แล้วก็คิกบ็อกซิ่งนะครับมาดูทางฝั่งมวยหญิงกันบ้างนะครับนะแชมป์เนี่ยก็เรียกได้ว่าคึกคักพอสมควรนะครับในมวยหญิงในรายการ ONE Championship เนี่ยนะครับแน่นอนครับสแตมแฟร์เทคก็ยังเป็นแชมป์อะตอมเวทของ เอ็ม เอ็ม เอ นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นแชมป์ที่คืออาจจะรอในการป้องกันตำแหน่งอยู่อะไรประมาณนี้นะครับขณะที่เราได้แชมป์คนใหม่นะฮะมาอีกสองคนด้วยกันนะโดยเพชรจีจ้านะครับก็คว้าแชมป์ interim นะหรือว่าแชมป์เฉพาะกาลในรุ่นอะตอมเวทของ ONE Championship ไปนะครับล่าสุดก็ชนะอานิซาเมลเซนแล้วก็แชมป์จริงเนี่ยนั่นคือเจเน็ตท็อตนะครับนักชกจากสหรัฐอเมริกาก็ในปีต่อไปน่าจะมีโอกาสได้พิสูจน์ตำแหน่งกันขณะที่ในรุ่นใหญ่ขึ้นนะครับอย่างในรุ่นสตรอเวทนะครับ muaythai ก็ยังเป็นอาริเซียโรดริเกซอยู่นะครับอาริเซียเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมวยที่แข็งแกร่งเลยนะครับเคยชนะสแตมมาด้วยนะแล้วก็ยังเป็นแชมป์อยู่ในส่วนของแชมป์ที่ต้องบอกว่ากำลังโด่งดังสุดๆเลยนะครับนั่นก็คือสาวน้อยจากประเทศสวีเดนครับอย่างซามิล่าซันเดลครับขึ้นชื่อได้ว่าเป็นแชมป์ที่มีอายุน้อยที่สุดนะครับเพียงสิบเจ็ดย่างสิบแปดปีเท่านั้นเองโดยซามิล่าเนี่ยโอ้รูปร่างดีสูงยาวครับล่าสุดก็ครองแชมป์ของ muaythai ในรุ่นสตรอเวทอยู่นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องมีผลงานที่เจิดจรัสขึ้นมาอย่างแน่นอนครับแล้วก็นี่คือทั้งหมดนะครับยังมีอีกหนึ่งคนนะครับในรูปแบบของ เอ็ม เอ็ม เอ ในรุ่น สตรอเวทนั่นก็คือทรงจิงหนานครับส่วนใหญ่เนี่ยในรายการของ ONE Championship ก็จะเป็นน้ำหนักในรุ่นเล็กๆนะครับก็ตามสรีระของคนเอเชียของเรานะครับที่สุภาพสตรีนะครับในฝั่งของเอเชียก็จะตัวไม่ใหญ่มากนะครับก็รุ่นประมาณนี้ครับก็อยู่ในรุ่นของอะตอมเวทอยู่ในรุ่นของสตรอเวทนะก็ถือว่ากำลังดีนะครับนะกำลังที่จะต่อยกันสนุกเลยทีเดียวนะครับข้ามมาดูทางฝั่งของเวทีมวยราชดำเนินกันบ้างนะครับเรียกได้ว่าปีนี้ก็ได้แชมป์ของ RWS ไปแล้วครบห้าคนนะครับก็มีทั้งลำน้ำมูลเล็กที่คว้าแชมป์สองสมัยนะครับนั่นคือในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์มีทางด้านธนัญชัยครับนะมามืดในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ฤทธิเทวดานะครับที่คว้าแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ไปและกัปปิตันครับในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับหรือว่ารุ่นซูเปอร์ไลท์เวทแล้วก็มวยหญิงนะครับก็หนึ่งรุ่นนั่นก็คือสมรัศมีนะครับคว้าแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวทนะในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ไปขณะที่ตำแหน่งแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับอัปเดตล่าสุดเลยเนี่ยหนึ่งร้อยห้าปอนด์รุ่นมินิฟลายเวทนะครับเป็นของฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับเรียกว่าเป็นดาวรุ่งในศึกในสายของเพชรยินดียังมีเพชรหนึ่งนะครับเพชรหนึ่งเพชร muaythai ที่ต้องบอกว่า มีโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับในการที่จะต้องขึ้น rematch กับโดมทองหลังจากที่เสมอกันมาแบบคาใจนะครับโดยเพชรหนึ่งเนี่ยก็ได้แชมป์จากเพชรป่าศักนะก็ถือว่าวันนั้นเนี่ยพลิกล็อกเอาชนะไปได้แล้วก็ในรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองนะครับนั่นก็คือนาดากะเอวัสปอร์ตยิมนะก็ถือว่าเป็นนักชกที่ต้องบอกว่าสุดแกร่งในทีเดียวล่าสุดก็ตามขึ้นมาราวีในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ที่มีแพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับเป็นแชมป์อยู่ด้วยนะนาดากะตอนนี้เท่ากับว่าเป็นแชมป์สองรุ่นเลยนะฮะก็คือแชมป์ในรุ่นฟลายเวทแล้วก็แชมป์เฉพาะกาลในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทนะครับก็รอดูว่าในปีต่อไปจะได้มีโอกาสเจอกับแพรวพราวได้ตอนไหนครับหรือว่าอาจจะยังไงอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับขณะที่ในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับก่อนอื่นเนี่ยก็คือต้องบอกว่าเป็นปังตอพอหลักบุญมาตลอดทั้งปีเลยแต่ว่าในเดือนสุดท้ายของปีครับนะทางเวทีมวยราชดำเนินก็สั่งปลดทางด้านปังตอนะเพราะว่าในข้อหาของการที่ไม่ได้ป้องกันแชมป์นานแต่ทว่าครับในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ครับในรายการ RWS นะก็จะมีการชิงแชมป์ว่างกันนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือการชกกันระหว่างปังตอพอหลักบุญกับกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับรองแชมป์ของ Rise World Series Tournament ปีที่ผ่านมาครับขณะที่ในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เนี่ยก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรแชมป์คนเดิมก็คือฉลามดำในเอท่าสารานะครับแต่ว่าฉลามดำเนี่ยก็ไม่ได้ป้องกันแชมป์นานนะแล้วก็ไปต่อยในรายการวันลุมพินีก็ถูกน็อกด้วยนะฮะทำให้แชมป์รุ่นนี้เนี่ยถูกปลดไปนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรขณะที่ในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับแชมป์ที่ต้องบอกว่าโดดเด่นเป็นสง่าคือชายล่าพอหลักบุญแต่ว่าได้แชมป์มานะก็ยังไม่ได้ป้องกันกับใครนะครับแต่เชื่อเหลือเกินว่าในปีหน้านะครับนะทางเวทีมวยราชดำเนินต้องมีการสั่งนะครับให้ชายล่าเนี่ยขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์แน่นอนครับแต่ว่าจะเป็นนักชกคนไหนรายใดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอาจจะเป็นวิวเพชรโกศลที่เคยเสมอกันมาก็เป็นได้นะครับส่วนในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับแชมป์เนี่ยก็ยังว่างอยู่นะครับนะก็มีคู่ขึ้นมาก็คือทางด้านเดโชกับคัมแบ็กโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีขึ้นรายการเอาไว้แล้วด้วยนะสำหรับเดโชกับคัมแบ็กเนี่ยเดโชปอบริรักษ์กับคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับที่จะมาเจอกันนะครับแต่ว่าก็มีการแยกคู่ไปต่อยก่อนทำฟอร์มเชื่อเหลือเกินว่าในช่วงต้นปีหน้านะครับก็มีโอกาสได้กลับมาเจอกันส่วนในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับแชมป์เนี่ยก็ของเป็นของจอมพรัญชัยนะจอมพรัญชัยเนี่ยก็ถูกจองกฐินไว้ด้วยลำน้ำมูลเล็กนะครับในในรองอันดับหนึ่งนะลำน้ำมูลเล็กเนี่ยก็เป็นแชมป์ RWS ก็ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยจองแล้วนะอยู่เบอร์หนึ่งนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเจอกับจอมเมื่อไหร่แล้วก็จอมเนี่ยก็มีภารกิจในการชกช่วงปลายปีด้วยส่วนในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบครับได้แชมป์คนใหม่เลยนั่นก็คือทางด้านเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิมนะหลังจากที่เอาชนะทางด้านชูเจริญดาบรันสารคามไปในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบครับก็ยังมีทั้งกัปตันนะที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่จ้องจะเล่นอยู่นะฮะจ้องจะเล่นคุณเลยก็ว่าได้นะที่จะเจอกับเพชรธงชัยนะอยากจะแก้มือด้วยแล้วก็ยังมีทั้งหนึ่งล้านเล็กตะเภาแก้วนะฮะรวมไปถึงรุ่งกิจเนี่ยถ้าหากว่ายังทำน้ำหนักได้นะครับหมายถึงว่าตะเภาแก้วนะถ้ายังทำน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบได้แต่อาจจะต้องข้ามรุ่นไปหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดมากกว่านะครับโดยแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นคือเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับซึ่งเพิ่งกระชากแชมป์มาจากเฮอร์ดัมดินเซอร์เท่านั้นเองนะครับเฮอร์ดัมเนี่ย ป้องกันตำแหน่งแชมป์แล้วก็อายุแชมป์เนี่ยสั้นมากนะครับได้แชมป์จากรูเบนลาปิล่าในการชิงว่างกันกับนักมวยชาวอิตาลีนะแล้วก็พอป้องกันตำแหน่งไฟต์แรกเจอกับเฮอร์คิวลิสเนี่ยหลายคนก็บอกโอ้โหกดนับกดน็อกก็เรียบร้อยไปนะครับในรุ่นนี้เนี่ย นอกจากการเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะของทางด้านเฮอร์คิวลิสกับเออร์ดัมนะครับนะเฮอร์คิวลิสนี่ก็ได้ถูกนะครับสั่งมาโดยเวทีมวยราชดำเนินนะครับให้ป้องกันตำแหน่งแล้วก็ rematch กับทางด้านเฮอร์ดัมทันทีนะครับก็เดี๋ยวได้เจอกันแน่ครับยังมีทั้งฤทธิ์เทวดาเป็นตัวสอดแทรกรวมไปถึงทางด้านตะเภาแก้วสิงห์มาวินด้วยนะครับในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์หรือว่าในรุ่นเวลเตอร์เวทนะครับขณะที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์นะครับนะแชมป์ก็ยังเป็นของดานิเอลโรดริเกซนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีในการเจอกับยอดวิชานะครับยอดวิชาเนี่ยเป็นคนยัดเยียดความประชัยครั้งแรกให้กับเขาก็มีโอกาสในการเจอกันก็ได้รวมไปถึงธนัญชัยก็อยากจะเจอเหมือนกันนะครับนะอยากจะเจอเหมือนกันก็เป็นรองเบอร์หนึ่งอยู่สำหรับธนัญชัยก็สามารถเก็บชัยในช่วงปลายปีได้อย่างสวยงามนะครับก็อยากจะแก้มือกับดานิเอลอีกคนหนึ่งนะครับยังมีเพชรมรกตที่ล่าสุดเนี่ยมีโปรแกรมไปต่อยที่ประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับไปโกยเงินเยนก่อนทำร่างกายนะฮะปรับสภาพจิตใจอะไรกลับมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักสู้ที่ต้องบอกว่าอันตรายสำหรับดานิเอลเหมือนกันรวมไปถึงยังมีอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือทางด้านชาโดสิงห์มาวินที่ล่าสุดเนี่ยก็สามารถเอาชนะทางด้านรุ่นพี่นะอย่างสถานฟ้าศิษย์สองพี่น้องนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนักชกที่ต้องบอกว่าอยากที่จะชิงแชมป์ครับขณะที่ในรุ่นใหญ่ที่สุดนะฮะที่เป็นแชมป์อยู่ของเวทีมวยราชดำเนินนั่นก็คือในรุ่นมิดเดิลเวทนะครับพิกัดหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์แชมป์เนี่ยเป็นของโจไรอันนะครับดาวรุ่ง wonderkid จากประเทศอังกฤษนะครับเพิ่งได้แชมป์นะในการชิงแชมป์ว่างกับเพชรใหม่ชอนรงศักดิ์ไปนะครับโดยก่อนหน้านี้เป็นแชมป์ของเอดิสันเบนโตหรือว่าเบนโตไปแพ้น็อกที่ประเทศกัมพูชานะครับทำให้แชมป์เนี่ยว่างลงนะครับเดี๋ยวดูในอันดับในรุ่น เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์เนี่ยก็ยังมีนักชกอีกหลายคนนะครับที่พร้อมจะมาล่าแชมป์รุ่นนี้นะครับนะก็ยังมีนักมวยบราซิลยังมีนักมวยจากประเทศต่างๆนะครับรุ่นใหญ่หนึ่งร้อยหกสิบปอนด์เนี่ยก็ไว้ให้ต่างชาติเนี่ยได้ซัดกันนะครับแชมป์เนี่ยเป็นของโจไรอันแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยนะครับก็รอที่จะเจออยู่ครับและนี่คือบทสรุปทั้งหมดนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาทั้งแชมป์ของทางฝั่งเวทีมวยลุมพินีนะครับอย่างรายการ ONE Championship นะอาจจะไม่ใช่เวทีมวยลุมพินีซะทีเดียวหรอกเพราะว่าแต่ว่าส่วนใหญ่หลังๆนี่ก็จะมาชิงกันที่เวทีมวยลุมพินีกันซะเยอะนะครับนะก็อาจจะเป็นภาพของเวทีมวยลุมพินีก็ว่าได้นะส่วนอีกฝั่งของ RWS แล้วก็ทางราชดำเนินเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความเคลื่อนไหวในตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะวันนี้ก็ครบถ้วนกันไปครับกับคลิปทั้งหมดนะที่เราได้นำเสนอแฟนมวยไปนะครับคุณคิดว่าแชมป์จะมีการเปลี่ยนเอวในรุ่นไหนหรือว่าคุณชอบแชมเปี้ยนคนใดของทางฝั่ง RWS หรือว่าทางฝั่ง วันนะครับนะผมเองเนี่ยอยากเห็นเหมือนกันนะแชมป์ วันเจอกับแชมป์ RWS เนี่ยไม่รู้จะเป็นไปได้ป่ะในรุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัมเนี่ยนะตะวันฉายเจอกับดาเนียลเนี่ยโอ้ผมคิดว่าคู่หยุดโลกเลยก็ว่าได้นะแต่มันอาจจะเป็นแค่ความฝันแต่ก็ไม่แน่ครับวงการมวยยุคนี้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้คุยกันลงตัวธุรกิจคุยกันได้ครับแน่นอนครับวันนี้ก็อยากจะตรงรวมไปถึงทีมงานมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าของเราต้องลาไปก่อนแล้วนะครับเที่ยวปีใหม่ให้มีความสุขนะครับย้ำอีกครั้งครับว่าเมาไม่ขับนะแฟนมวยทุกท่านนะหวังว่าปีหน้าจะกลับมาพบกันใหม่แล้วก็จะกลับมาติดตามกัน เยอะๆเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการ วันนี้กุ้ยช่ายสายตรงและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ